อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องราวของภรรยานะครับภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจท่านหนึ่งนะฮะเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับคือไปมีการคบหากับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนั้นก็มีภรรยาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว ภรรยาของผู้ชายคนนั้นน่ะเขาไปแอบติดกล้องเอาไว้ เรื่องมันเลยเปิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะแล้วก็มีการเข้าไปขโมยทรัพย์สินด้วย
อ้าวเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยนะลองดูครับ
ค่ะ
ทางผู้เสียหายเมื่อวานนี้ตอนเย็นไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงนะคะหลังจากก่อนหน้านี้มาแจ้งความเอาไว้ ยี่สิบ ตุลาคม ว่าถูกภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจค่ะเข้าไปขโมยของที่คอนโดมิเนียมสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง ทางผู้เสียหายให้ข้อมูลนะคะบอกว่าตัวเธอกับสามีอยู่ที่ชั้นเจ็ดของคอนโดแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปพักที่พุทธมณฑลเนื่องจากทำงานที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ บ่ายสองโมงของวันที่ สิบแปด สิงหาหลานชายเข้ามาที่ห้องพักที่คอนโดพอหลานเดินมาถึงชั้นเจ็ดไปสังเกตเห็นภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจใช้กุญแจและคีย์การ์ดเปิดเข้าไปในห้องพักของเธอหลานชายก็โทรศัพท์มาแจ้งให้เธอทราบเธอรีบกลับมาที่คอนโดนะคะแล้วไปตรวจสอบในห้องพบว่าทรัพย์สินที่เก็บไว้หายไปหกรายการ มีนาฬิกาปาเต้ฟิลิปสองเรือนมีทองคำน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเงินสด หกแสน กระเป๋าสะพายแล้วเอกสารต่างๆรวมมูลค่าห้าล้านบาท ทรัพย์สินนี้เธอบอกว่าเป็นทรัพย์สินที่ตัวเธอกับสามีซื้อร่วมกันเพื่อจะใช้ในงานแต่งงานจะจัดขึ้นกุมภาพันธ์ปีหน้า หลังจากนั้นค่ะเธอบอกว่าพยายามจะติดต่อกับภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจทั้งทางโทรศัพท์ทางไลน์แต่ก็ติดต่อไม่ได้ก็เขียนจดหมายเพื่อจะทวงทรัพย์สินต่างๆคืนแล้วนำไปให้ที่บ้านพักในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีแต่ว่ารปภ.ของหมู่บ้านไม่ให้เธอเข้าไปนะคะก็ประสานให้นายตำรวจที่คอยดูแลบ้านพักของนายพลตำรวจออกมารับเอกสารแทนแต่ภรรยาของบิ๊กตำรวจก็ไม่เอาทรัพย์สินมาคืนเธอพยายามติดต่อทวงทรัพย์สินเรื่อยมาติดต่อไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความ เย็นเมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่ห้องพัก เช้านี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่คอนโดมิเนียมของผู้เสียหายไปถามทางรปภ.นะคะรปภ.ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวานนี้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มตำรวจสน.พระโขนงพร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆภายในห้องพักของผู้เสียหายจริงแต่ไม่ทราบรายละเอียดว่าห้องนั้นเป็นห้องของใครแล้วเกิดอะไรขึ้น มีรายงานด้วยว่าเหตุที่เกิดขึ้นมีชนวนเหตุมาจากความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสามีของผู้เสียหายที่เป็นนายตำรวจยศพันตำรวจโทกับภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจที่เคยคบหาและรู้จักกันมานานแต่ผู้เสียหายมาจับได้ว่าคือทั้งคู่แอบมีความสัมพันธ์กัน แล้วทางผู้เสียหายยังอ้างด้วยนะคะว่ามีคลิปลับที่เกิดขึ้นภายในห้องพัก ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบอกว่าเท่าที่ได้รับรายงานมีการแจ้งความร้องทุกข์การลักทรัพย์นะคะแต่เรื่องนี้ขอยังไม่แสดงความคิดเห็นเนื่องจากเป็นความผิดส่วนบุคคล
เท่าที่ได้รับรายงานมีการแจ้งความร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์เท่าที่ผมทราบนะ ดังนั้นเรื่องนี้ผมขอยังไม่แสดงความคิดเห็นอันเนื่องจากเป็นความผิดส่วนบุคคล นะครับก็ร้องทุกข์กล่าวโทษกันไปผิดถูกว่ากันไปนะครับ ส่วนตำรวจที่ที่มีพฤติกรรม ที่ไปมีภรรยาอื่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูเรื่องวินัยประกอบกันไปนอกนั้นคงคงคงยังไม่แสดงความเห็นอะไรครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกเอือมละอารู้สึกเสื่อมศรัทธากับเราหรือไม่อย่างไรก็ค่อยไปว่ากัน
อืม อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ค่ะ
ก็เนี่ยแหละครับก็มีเรื่องให้ให้ได้ ดูแต่ละวันแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันตอนนี้